มาเด้อมาเด้อไปเข้าวัวพะทะยังน่ะ มาเลยมาเลยผู้ดังห้วยไปหาวัวเพิ่นจังใดน่ะ มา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  เรียนนี้ว่าเราจะงัวเพิ่นตื่นมา เอ้ แสบเด้สู้เนี่ย จ้อยๆนี่ก็พอได้เนี่ย ไปหางัวเพิ่นแม่ลูก แหมอีจ้อยนี่มันปากเปาะ จ้อย ลูกมึงได้มาเบิดบ่ล่ะจ้อย ว่ายังสอนจ้ะ มันตื่นหมาบางหัน ก็จะซุ่มบ่ อันนี้หางขบวนมัน พุ่น หัวขบวนมันไปพุ่นแล้ว มันตื่นหมาไปเห่ามันเมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วผลย้ายไปหาจุดกันแท้ผลแล้วผล มันไปพุ่นอีหลีได้น่ะอีเตี้ยอีจ้อยน้อยน่ะ จะไปได้จะไปได้อ่ะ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  เพิ่นก็มีหมาหลายคือกันจ้ะหมาเลี้ยงวัว3-4ตัวคือกันเนาะ เข้าเดี๋ยวมันย่างหอดพุ่นละ มาหันยังไทยง่วนกินนมอยู่ จอดแป๊บเดียวมันไปหอดพุ่นแล้ว จุดกันแท้ให้หญ้ามันเกิดใหม่จ้ะ เพราะซั้นมันบ่เกิดเนาะ ปาดแม่ ตัวนี้แม่คือเป็นตาสะออนแท้ ยืนกินนมตับๆอยู่นี่แม่ คือใหญ่จนว่าอันสิท่วมแม่แล้ว ฮะ บอกกินนมตับๆอยู่เนี่ย ก็บอกโตอ้วนมาหันเดือหนา ก็บอกโตหนังหนานะ คือกันนี่มันบอกว่าหันน่ะ คือกันก็บอกอันนี้มันบอก คือเห็นตัวใหญ่ๆอยู่ไปไปไป โอ้ยเป็นเบ้าแล้วยังมากินนมแม่ตับๆอยู่ มักดากตันปื้อเลือแปลงผุนน่ะ ได้ของนางอันตีมัดข้ออันตี ได้ ฮันน่ะเตีย ใจ อีใจจ้อยนั่นน่ะ กะหันตัวกะใจจ้อยหันตัวหันน่ะ แม่นบ่ โอ้ยจ้อยโพดตัวนั้น
มูนางงามลูกนะเอาบ่
บัว
เด้หนึ่งแม่ อีนางงามหนึ่งแม่เห็นไหม
เป็นตาบ่กินหญ้าเป็นตา ลมพัดปิวแท้
นั่น นั่นแหละ <laughs> ดักแบบกินตัวไหนนั่นแหละ
นี่แม่ตัวนี้แม่
เอาตัวนั้นก็แม่ก็ให้ตัวท้องตัวนั้น จะเป็นไม่ขี้มีร่นไปยี่เกียดเนี่ย
ได้อีโรดพญาเกต
นั่นเด้
ได้
อันนี้ฝากกันไปนี่
เอาตัวนี้ของนางเตะ
เออ
นี่
มันไข่เหรอตัวนั้น
สิมากินดอกม่วงกูจังไดเดี๋ยวนี้
สิได้ซุ้มนางงามแม่เบ้าหรือบ้านท่องแม่
บัวมันจ่อยโพด
เอาบ่ใจได้ล่ะเนี่ย
ฮะ ฮะ
เด็กมักตัวใหญ่อ่ะ จะได้รูปแรงเด้ นั่นน่ะต้นเขาอยู่มั่ง
จ่อยอันต้นแม่เดี๋ยวเบิ่ง เฮ้ยตัวนี้มันมีลูกคือๆมันเลยอ้วน
นะ
เฮ้ยตัวนี้มันมีลูกคือๆมันเลยอ้วน
มันไม่ลูกมันถือว่า แต่มันก็เป็นน้ำพันมันนั่นแหละ
มันลูกตัวใด
ไอ้ปุย ไอ้เด็กกับหมูมันกับหมูเตี้ยๆคือกันมันออกก็แดงเขา
เนี่ย
เออ หมูซุ่มมันเตี้ยๆเนี่ยมันออกลูกเบิดซุ่มนางงามมันบ่ออกเลยบ่หาบ้านทับ ไอ้บอลหัวก็เป็นมือนี่
จ้อยพูดเว้ย
นั่นไม่น้องไปยืนด้วยนั่น
เป็นตาอัน
ยืนที่นั่นเนี่ยกันตลอดด้วยนั่นเขาก็เป็น
หัวแดงๆน่ะ หางสีแกแดอยู่น่ะ มึงสิมันแลกบักม่วงกูจังไดแล้วนี่แม่ฮะ ไม่ ถือไว้อยู่แม่ บักคำพา คำพาเอ้ยเนี่ยที่แม่มันตาย คำพาคำพ้อย เอาอีหัวโลนๆนั่น
โอ้ยโยนนี่แม่
นั่นได้อีอยู่ทางกันแท้เด้ <coughs> ทันได้คือมันเฒ่าแล้ว เด้อยู่ทางกันแท้ อยู่ทางกันแท้กินหญ้าก้มกินหญ้าอยู่
โอ้ยนี่เราจะตากันกินซุมื้อเนี่ย
มันไปหยัง
อันบักม่วงต้นอยังไงไปจักเบิดเนี่ย นี่เลี้ยงบักใจ
เตี๋ยว่ามัน
โอ้โตโต มื้อนี้พ่อใหญ่หลองเราบอกว่าอัน ใช่งัวไปเหยียบคอเด้อมันแตกกันว่า บ่ได้มันไปดอกพ่อใหญ่เอ้ยมันไปเก็บบักม่วงมันลัดมาฟังวางสิแล้วมันก็ไปสองตัวมันแล้วแต่มันว่าหยังหูพ่อใหญ่บ่ได้ยินดอกพ่อใหญ่หูบ่ดีมัน
<coughs> เอาตัวนั่นละ ให้บักนอดต้นมาเรียกเอาแม่ มันออกลูกแล้วมันสิบ่จ้อยแล้วแต่กระดูกมันสิเหลือเนี่ย อีเลี้ยงเลี้ยงน่ะ ตัวใด ไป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 เขาควัก มันคำแล้วไปหัวล้น มึงบ่ไปกูไล่เอาตัวนี้ก็ได้ ไป ไปตัวน้อยมึงบ่ไปติมึงบ่ไปมึงอยู่นี่ มึงจะมากินบักม่วงกูได้จังไร ไปไปไป มาแม่มาแม่ มึงได้ยินบ่ มึงไปยืนให้ลูกกินนมอยู่นั่นน่ะ โอ้นี่แม่มันละมั้งเนี่ยนะน้องมัน เดี๋ยวมันถามแม่มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยตัวนั้นน่ะเฮ้ย กินอยู่ตัวเดียวหัน เฮ้ย กินบ่ไงหัวไงหางเด้อ มาทางนี้กับมาห้าวกันอีกเนาะสูเนี่ย จะไปเด้อดังเอ้ยดัง ไปลูกไปไปกินน้ำเด้อหัวน้อย แม่ลูกอ่อนเนี่ยจะไปขี้น้องแม่บักห่าเนี่ย น้องหางตัวน้อยอ่ะ เอ้ย ฮะ น้องตัวใด มันได้ลูกแล้วเตะงัวนางอ่ะ งัวนางมันเคยได้ลูกแล้วเตะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเนาะ